สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาหน่อยแน่นะคะ อาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันกับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เป็นดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ มาลุ้นกันนะคะ พลังงานความรักของชาวกรกฎว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ เป็นตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ N H O I N A นะคะ หน่อยแน่นะคะ มาดูพลังงานใบแรกนะคะ โอ้โห <laughs> Long distance ค่ะ รักทางไกลนะคะ อืม ชาวกรกฎนะคะ อาจจะมีคู่นะคะ เป็นรักออนไลน์นะคะ รักทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศนะคะ Love knows no distance นะคะ แต่ความรักเนี่ยทำให้คุณรู้ว่า มันไม่มีเรื่องของระยะ ทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าเมื่อรักกันแล้วนะคะ ยังไงก็คิดถึงกัน ยังไงหัวใจก็เชื่อมโยงหากันนะคะ It transcends time and space โอ้โห เหมือนกับอาจจะมีเหมือนกับแอปพลิเคชันนะคะ วิดีโอคอลนะคะ ทำให้คุณสองคนเนี่ยส่งความรักส่งความห่วงใยถึงกันและกันได้นะคะ แถมเหมือนกับมันมีอารมณ์แบบโลกเป็นสีชมพูนะคะ คิดถึงกันและกันตลอดเลยนะคะ บางทีเหมือนกับอยู่ไกลก็อาจจะเหมือนกับอยู่ใกล้เพราะรายงานนะคะ ทุกๆการเคลื่อนไหวของกันและกันเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ทีวิดีโอคอลกันตลอด กินข้าวกินขนมไปไหนก็วิดีโอคอลนะคะ Adventure นะคะ Seek adventure together It adds excitement นะคะ to your journey ว้าว บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ คุณได้เดินทางไปหาเขาหรือเขาได้เดินทางมาหาคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ แล้วได้ไปทริป ที่แบบตื่นเต้นท้าทายนะคะ ร่วมกันหรือเปล่านะคะ ไปขึ้นดงขึ้นดอยอะไรบางอย่างหรือเปล่า ไปปีนเขา นะคะ สวยงามนะคะ ไพ่ใบนี้ อ่า น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะ Doorway นะคะ An opportunity is about to present itself นะคะ that leads you to a new person โอ้โห เหมือนกับคนโสดนะ อาจารย์ว่าประตูแห่งความรักของคุณ เปิดแล้วนะคะ แล้วคุณได้เจอกับคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ เป็นคนไกลต่างจังหวัดต่างชาติ แต่เหมือนกับคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่นำความสดใสนะคะ นำสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณเริ่มเปิดประตูหัวใจให้กับเขาแล้วนะคะ ดวงความรักเปิดแล้วนะชาวกรกฎนะ มาดูกันกับไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ อันนี้จะเป็น Romance Angel Flirt อืม เหมือนกับมันคลิกกันมากนะคะ มันมีอะไรที่เหมือนกับว่า ต่อให้เป็นความรักที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับข้าวใหม่ปลามันกันตลอดเลยนะคะ เข้ากันได้ดีคุยกันกระหนุงกระหนิงคุยกันได้ทุกเรื่องนะคะ อารมณ์แบบนี้ มาดูกันต่อ This could be the one นะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคนนี้แหละนะคะ ที่คงจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วนะคะ ไพ่บอกว่า you have already met the romantic partner you seek นะคะ คุณได้พบกับเขาแล้วนะคะ คนที่มีความรักที่โรแมนติกนะคะ ที่คุณค้นหามานาน ที่คุณตามหามานานนะคะ ว้าว พลังงานดีนะ คนโสดนะคะ น่าจะเจอจริงๆจังๆแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ อืม ได้มาลอยกระทงแบบด้วยกันแล้วนะคะ กระทงไม่ต้องแบบหลงทางไปไหนแล้ว <laughs> นะ attraction นะคะ เป็นคู่ที่น่าจะเหมาะสมกันด้วยนะคะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ คุณสองคนน่าจะมีเคมีที่เข้ากันได้ดีมากๆนะคะ พลังงานขึ้นมาดีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่นะคะ อย่าเอาใบไว้ใบหนึ่งนะ เอาไว้ใบหนึ่ง หาไพ่ไม่เจอ <laughs> มาดูกันนะคะว่าเรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นยังไงนะ โอ้โห หกถ้วยนะคะ ไพ่ความรักขึ้นมาใบแรกไพ่ความรักก็ขึ้นมาแล้วนะคะ พลังงานของหกถ้วยนะคะ ความรักต่างวัยนะคะ หรือความรักที่มีความแตกต่างกันนะคะ เรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนานะคะ ภาษาวัฒนธรรมต่างๆนะคะ อืม แต่ว่ามันกลับมีความโรแมนติก กลับมีความแบบมี passion ต่อกันนะคะ ต่อให้แตกต่างแต่มันก็จะมีการเข้ากันได้ดีนะคะ ในอีกหลายๆเรื่องนะ อืม มาดูกันต่อนะคะว่าไพ่จะบอกว่าอะไร โอ้ ทำไมไพ่สวยจังเลย The Star ค่ะ บางคนน่ะเจอความรักครั้งนี้จากการอธิษฐานขอก็ได้นะคะ หรือได้อย่างที่อธิษฐานเลยก็ได้นะคะ เป็นสายต่างชาติ เป็นสายโอปป้า เป็นแบบ <laughs> นะคะ เออ เป็นความรักที่ได้มาแบบเหมือนที่คุณได้อธิษฐานขอเอาไว้นะคะ Hermit ค่ะ ว้าว เหมือนเขาเป็นคนดีนะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนนิ่งๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ ดูจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เก่งชอบศึกษาหาความรู้นะคะ ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ หรือว่าเป็นคนที่เก่งด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะทางมากๆนะคะ Hermit นะคะ มีไพ่ของ The Fool เป็นคนไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเขา เขารักคุณในแบบที่คุณเป็นอ่ะ เขาให้อิสระกับคุณนะคะ ในการที่จะมีความรักครั้งนี้ ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่กดดันนะคะ มันไม่แบบรู้สึกเหมือนกับว่าถูกบีบบังคับใจอะไรนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เขาเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าถ้าสนิทกับใครแล้วนะ เขาจะเหมือนกับ take care ดูแลเอาใจใส่นะคะ แต่ถ้าไม่สนิทเนี่ย ความเป็น Hermit คือภายนอกอาจจะดูทรงภูมิดูเป็นผู้รู้ แต่แอบนิ่งนะคะ อืม หรือเป็นคนฉลาดแบบแกล้งโง่ <laughs> นะคะ แต่จริงๆเป็นคนที่แบบเก่งอยู่ข้างในนะ เขาเป็นคนอบอุ่นด้วยนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ เป็นคนที่แบบอาจจะมีเซนส์เข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นที่ปรึกษาได้ดีนะคะ ความเป็นอัศวินถ้วย อืม มาดูกันต่อนะ ชาวกรกฎ ห้าเหรียญค่ะ มีไพ่ของสิบดาบ Wheel of Fortune ค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ แล้วก็อัศวินไม้เท้านะคะ มีพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาด้วยนะคะ ความเป็น เอ่อ อัศวินไม้เท้า เขาอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่มากๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับต้องเดินทางนะคะ หรือทำงานที่อาจจะเกี่ยวข้องกับสายงานที่ลุยๆนะคะ ใช้ความเป็นผู้นำก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะ เหมือนกับในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า มันเป็นความรักที่ได้เจอกันนะคะ หลังจากที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจบกับความสัมพันธ์ที่เจ็บๆนะคะ ฮีลใจตัวเองได้นะคะ แล้วเขาก็เข้ามาในจังหวะที่คุณกำลังฮีลใจอยู่พอดีเลยก็ได้นะคะ Wheel of Fortune นะคะ บทที่จะรอก็รอนะคะ แต่บทที่จะมาก็มาแบบรวดเร็วมากๆนะคะ สำหรับความรักครั้งนี้นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็เจ็ดถ้วยนะคะ หรือมาในแบบที่คุณอธิษฐานขอเลยก็ได้นะคะ มาเหมือนกับเจ็ดถ้วยออกมาจากความฝันของคุณเลยก็ได้นะคะ สำหรับคนคนนี้นะ เหมือนเขาเองก็รู้สึกไม่แตกต่างจากคุณนะคะ เขาเองก็เหมือนกับมีเซนส์นะคะว่าความรักครั้งเนี้ยมันดูไม่น่าที่จะเป็นเรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ ต่อให้คุณสองคนอาจจะมีความแตกต่างอะไรหลายๆอย่างนะคะ แต่เขารู้สึกว่า เหมือนกับมันเป็นความแตกต่างที่ ที่เหมือนฟ้าส่งมานะคะ อะไรที่คุณมีนะคะ เขาอาจจะไม่มี แต่อะไรที่เขามีคุณอาจจะไม่มีนะคะ แล้วมาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ Wheel of Fortune กับหกถ้วยตรงนี้นะคะ เลยทำให้เหมือนกับคู่ของคุณเนี่ยจะเป็นคู่ที่แบบ อยู่ด้วยกันแล้วครบจบที่เดียวนะคะ มีพร้อมทุกอย่างนะคะ เก่งครบถ้วนมากๆนะคะ เมื่อคุณสองคนมารวมกันนะคะ หรือเป็นคนที่เหมือนกับว่าช่วยต่อเติมนะคะ เจ็ดถ้วยความคิดสร้างสรรค์นะคะ สิ่งดีๆให้กับชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งมากๆเลยก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ เดี๋ยวมาดูซิว่าเรื่องราวความรัก นะคะของคุณจะเป็นยังไงนะคะ นึกถึงความสัมพันธ์ของ ดารานักร้องคู่หนึ่งนะคะ เอ่อ เหมือนกับผู้ชายอยากจะเปิดร้าน ตัดผมนะคะ แล้วผู้หญิงก็เหมือนกับไปหาสถานที่ไป หาทุกอย่างมานะคะ ให้เปิดร้านได้นะคะ แถมช่วยขยายสาขากลายเป็นกิจการนะคะ ร้านตัดผมที่ทำอย่างมั่นคงนะคะ อืม เป็นคู่ที่แบบช่วยเสริมซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ อารมณ์แบบนี้เลยนะ ชาวกรกฎคุณอาจจะได้คู่ที่เป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็เด็กถือถ้วยค่ะ คุณสองคนอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนในวัยเด็กนะคะ สำหรับบางคู่นะคะ หรือบางทีคุณสองคนอาจจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมาเจอกันก็ได้นะคะ หรือเจอกันแล้วมันทำให้รู้สึกเหมือนกับลดอายุนะ ทำอะไรที่มันเด็กๆเล่นกันเหมือนเด็กๆนะคะ playfulness ก็ได้ มีไพ่ของสองดาบค่ะ Lovers สองเหรียญนะคะ เหมือนมีบาง บางคนนะคะ เป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาที่ขี้อ้อนมากๆนะคะ ต้องการความมั่นใจนะคะ อยากให้บอกรักกันตลอดเวลาเลยหรือเปล่านะคะ บอกรักกันวันละหลายๆรอบเลยหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้ มีไพ่ของเดทนะคะ เดทเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ราชาไม้เท้า แล้วก็ เก้าเหรียญค่ะ Empress โอ้ <laughs> ไพ่ปิดท้ายคือไพ่ประจำราศีกรกฎนะคะ Chariot นะคะ ไพ่พลังงานของคุณเลยนะคะ เหมือนตอนแรกๆคุณรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนฝันอย่างนี้นะคะ สองเหรียญนะคุณลังเลคุณไม่แน่ใจนะคะว่าเหมือนกับความรักครั้งนี้มันมาได้ยังไงนะคะเนี่ย Lovers แล้วก็สองเหรียญน่ะเหมือนกับอยู่ดีก็ได้มารักกันอยู่ดีก็ได้มาแบบเหมือนกับ มาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ มาเป็นคู่ชีวิตของกันและกันก็ได้นะคะ ความเป็นสองเหรียญนะคะ เหมือนมันอาจจะมีความแตกต่างอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นอุปสรรคที่กั้นอยู่นะคะ แต่แล้วนะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้อุปสรรคอะไรต่างๆนะคะกำลังจะหมดไปกำลังจะจบสิ้นไปนะคะ หรือบางคู่เนี่ยอาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ คบหาดูใจกันนะคะ แต่ยังไม่ได้ให้สถานะนะคะ lovers นะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ให้สถานะกันแล้วนะคะ เหมือนเขาชัดเจนกับเรามากๆแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะชัดเจนกับเขาเช่นกันนะคะ เพราะว่าจบด้วยพลังงานของ Empress แล้วก็ Chariot นะคะ เหมือนพร้อมเดินหน้ากับความสัมพันธ์มากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวกรกฎเหมือนกับว่า แพลนไว้แล้วนะคะ ถ้าเขาขอเราเป็นแฟนนะคะ เราจะ say yes เลยนะคะเหมือนพร้อมแล้วแหละที่จะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาไปนะคะ ชาวกรกฎบางคนอาจจะเหมือนกับ ใจนี่ฝันนะคะ ไปถึงแบบการได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ มีลูกมีครอบครัวร่วมกันไปแล้วนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆนะคะ คือบางคนเนี่ยเก้าเหรียญนะอาจจะโสดมานานมากนะคะ แล้วก็เหมือนอาจจะเป็นคนที่รักคนยากนะคะ แต่เมื่อเจอคนที่ถูกใจแล้วเหมือนกับคุณเองก็พร้อมที่จะเปิดใจจริงๆนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานแบบนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวจันขอดูความรู้สึกของเขาให้กับชาวกรกฎนะ ความรู้สึกของคนรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้าเหรียญค่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบขี้อ้อน <laughs> นะคะ ชอบอ้อนชอบอะไรคุณมากๆเลยก็ได้นะ สี่ดาบค่ะ หรือคุณอาจจะอ้อนเขาก็ได้นะคะ สี่ดาบ The World เป็นรักทางไกลจริงๆนะ The World ขึ้นมาแล้วนะคะ มีไพ่ของ ห้าดาบค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ The World ห้าดาบบางคู่ความรักมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ ในเรื่องของภาษานะคะ อาจจะเป็นคู่ที่ต้องฝึกภาษาหรือใช้แอปแปลภาษาในการสื่อสารกันก็ได้นะ เอ่อ The Sun ว้าว The Sun นะคะ อัศวินดาบ มีไพ่ของเดทนะคะ คนนี้เป็นคนที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่า แล้วเขาจำเป็นต้องจัดการกับปัญหาความสัมพันธ์เดิมเขาหรือเปล่า นะคะ อืม ถ้าเกิดเขาติดอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็จะจัดการกับปัญหาความสัมพันธ์ของเขานะคะ จบกับความสัมพันธ์ที่มันค้างคาได้นะ เพราะว่าเดทขึ้นมาแล้วนะคะ Magician อ่า น่าจะเป็นคนไกลจริงๆนะคะ เหมือนฝั่งของเขาเองเนี่ย เหมือนกับเขารู้สึกว่า การที่ได้เจอคุณเนี่ย เหมือนกับทำไมถึงเพิ่งมาได้เจอกันในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับทำไมไม่เจอกันก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับเขาไปเจอความรักที่มันเต็มไปด้วยอุปสรรคนะคะ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดมานะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะจบมันไปแล้ว เพราะว่าคุณคือเหมือนกับ แสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตของเขานะคะ ดูสิพลังงานของ The Sun นะคะ เมื่อคุณเข้ามาแล้วเนี่ย เขาชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าภาพของคุณในการที่จะได้เดินไปเคียงข้างกันนะคะ ไปมั่นหมายแต่งงานกันเนี่ย มันชัดเจนขึ้นมากๆนะคะ เหมือนกับคุณคือตัวจริงในชีวิตของเขาเลยนะ พลังงาน The Sun ที่ขึ้นมานะคะ เพราะนั้น เขาอัศวินดาบอะนะคะ ไม่รีรออะไรแล้วนะคะ สี่ดาบนะคะ ไม่เฉยไม่อะไรแล้วนะคะ เดินหน้าสะสางปัญหาจัดการปัญหาอะไรหลายอย่างที่ติดค้างในชีวิตของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งก่อน หรือเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่าเขาฝันไว้แล้วนะคะว่าเขาจะต้องได้มาอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ หรือให้คุณไปอยู่ด้วยกันกับเขานะคะ เจ็ดถ้วยกับ Magician นะคะ ดูสิพลังงานตรงนี้นะ อืม เหมือนเขาเป็นคนที่มีเซนส์ด้วยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้ถ้าเขาเลือกผิดนะ ไปเลือกถ้วยที่เป็นงูมานะคะ ตอนนี้เขาจะเลือกถูกแล้วนะคะ เลือกถ้วยที่เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองนะคะ คุณเป็นของมีค่าสำหรับเขามากๆเลยก็ได้นะคะ นะ ไม่เป็นไรนะคะ อะไรที่ไม่ใช่เนี่ยมันก็จะจบกันไปนะคะ แล้วในที่สุดจักรวาลก็จะเหวี่ยงคนที่ใช่เข้ามานะคะ เหมือนเหวี่ยงคุณให้ไปอยู่ในชีวิตของเขานั่นเองนะคะ ชาวกรกฎ แล้วจันดูต่อให้นะคะ สำหรับพลังงานชาวกรกฎเอง ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา มีไพ่ของ Hermit เขาเป็นคนที่แสนดีสำหรับคุณนะ อืม คนที่ดูใจดีจิตใจดีนะคะ มีไพ่ของเก้าดาบ สองไม้เท้าค่ะ ราชาเหรียญนะคะ เป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันก็ได้ค่ะ สามไม้เท้าค่ะ ราชาดาบค่ะ เป็นชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ มีไพ่ของไฮพิเทส หนึ่งถ้วยค่ะ อืม ชาวกรกฎเองนะจะรู้สึกว่า บางทีคนนี้เป็นคนที่ห่างหายไปจากชีวิตของคุณแล้วได้วนกลับมาเจอกันนะ เพราะว่าหนึ่งถ้วยอาจจะเป็นความรักครั้งแรกก็ได้นะคะ ได้วนกลับมาเจอกันอีกนะคะ หรือว่าอาจจะรักเขาตั้งแต่แรกพบแต่ว่าไม่กล้านะคะ ไม่กล้าพูด ไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าเผยความรู้สึกก็ได้นะคะ แต่คุณรู้สึกถูกชะตากับเขานะคะ รู้สึกว่าเขาใช่นะคะ คนที่จะ มาเป็นความรักของคุณจริงๆนะคะ แต่อาจจะเหมือนกับมันมีการสงวนท่าทีหรืออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ที่ทำให้ตอนแรกๆเนี่ย High Priestess คุณค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกค่อนข้างมากนะคะ เหมือนกับบางบางคู่นะคะ ถ้าเกิดเขาไม่เข้ามาทัก ไม่เข้ามา เอ่อ สร้างความสนิทสนมกับคุณเนี่ย คุณก็จะไม่กล้า ไม่กล้าทักเขา ไม่กล้าแม้แต่มองตาเขาก็ได้นะคะ มีความเขินอายมากๆนะคะ ชาวกรกฎนะคะ แต่เหมือนกับว่า พอเขาส่งสัญญาณดีๆอะไร เข้ามาเนี่ย มันทำให้คุณใจฟูมากขึ้นนะคะ แล้วกล้าที่จะสนิทกับเขา กล้าคุยกับเขานะคะ กล้าเปิดเผยความในใจมากขึ้น อ่ะ อาจารย์ดูให้ต่อนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญค่ะ ไพ่ของสามดาบ Justice นะคะ อัศวินถ้วยค่ะ สี่ไม้เท้า แปดเหรียญค่ะ เด็กถือดาบ ว้าว The Fool นะคะ เหมือนกับพลังงานตรงนี้มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ สามดาบนะคะ อาจจะเหมือนกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเคลียร์กับความสัมพันธ์ที่ติดค้างอยู่นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่า อาจจะเป็นพ่อแม่เขาพ่อแม่เรานะคะ มีส่วนของคนที่เป็นบุคคลที่สามเข้ามาและขัดขวางความรักครั้งนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่ามันมีความพยายามที่แก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ Justice ด้วยเหตุและผลด้วยความถูกต้องนะคะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้คุณกับเขาเนี่ยพร้อมที่จะได้เริ่มต้นเป็นแฟนกันนะคะ หรือได้เริ่มต้นมาใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาว่าแปดเหรียญนะผูกพันกันมากๆนะคะ พร้อมที่จะสู้เพื่อความรักครั้งนี้นะคะ แล้วในที่สุดเนี่ยเหมือนกับว่ามันเคลียร์ปัญหาอุปสรรคอะไรได้แล้วจริงๆนะคะ The Fool นะคะ จนคุณรู้สึกแบบโล่งใจมากๆนะคะ กับปัญหาอุปสรรคที่ อาจจะขวางกั้นความรักของคุณอยู่ แต่ว่าในช่วงเวลาของเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ มันจบไปแล้วนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันแล้วนะคะ พลังงานของสี่ไม้เท้านะคะ ได้มีสถานะแล้วนะคะ หรืออาจจะได้แบบมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขก็ได้นะคะ พลังงานของชาวกรกฎนะคะ ยังไงก็ขอให้เป็นเรื่องราวความรักที่สมหวังของคุณนะคะ ส่งกำลังใจไปให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของอาหน่อยแน่กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ